สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนลุงพลป้าแตนหอบของหนีออกจากหมู่บ้านกกอกเมื่อวันที่ 30 พฤษภาคมที่หมู่บ้านกกอกมีรายงานว่าเมื่อวันที่ 29 พฤษภาคมเวลาประมาณ 14:55 น.ลุงพลหรือนายชัยพลและป้าแตนหรือนางสมพรหลาโพสองตัวละครสำคัญในคดีของน้องชมพู่ได้เดินทางออกจากหมู่บ้านไปโดยทั้งคู่เก็บของใส่กระเป๋าเดินทางพร้อมสัมภาระต่างๆขึ้นรถกระบะที่มีการบรรทุกต้นไม้ใส่ท้ายกระบะไว้เดินทางออกจากที่บ้านพักไปพร้อมกับลูกชายอีก2คนรายงานข่าวแจ้งอีกว่าคาดว่าทั้งหมดจะเดินทางไปที่บ้านเกิดของลุงพลที่บ้านวังเยี่ยมตำบลหนองแวงใต้อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครที่อยู่ห่างจากบ้านกกอกประมาณ160กิโลเมตรเพื่อที่จะนำต้นไม้ไปปลูกรวมทั้งช่วยพี่ชายก่อสร้างบ้านด้วยผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศล่าสุดที่บ้านของลุงพลมีเพียงกลุ่มยูทูบเบอร์ที่ช่วยกันสอดส่องดูแลบ้านเท่านั้นพร้อมกับถ่ายภาพไลฟ์สดการไปทำข่าวของผู้สื่อข่าวแต่ละสำนักหลังมีกระแสการออกหมายจับคนร้ายในคดีสำหรับคดีน้องชมพู่ผ่านมาแล้วกว่า1ปีความคืบหน้าทางคดีเป็นไปในทิศทางที่ดีแม้จะยังไม่ออกหมายจับใครแต่ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกมายืนยันว่าคดีน้องชมพู่จะมีความคืบหน้าชัดเจนภายในเดือนหน้าอย่างแน่นอนขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ